สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะ คุณครูฝ้ายก็จะมาสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้เราก็จะอยู่ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเช่นเคยนะคะ นะคะก็จะแบ่งหัวข้อย่อยๆออกมาเป็นการตรวจสอบความผิดพลาดของโปรแกรม แล้วก็เรื่องการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch ค่ะ พลาดเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญในการเขียนโปรแกรม ซึ่งจะต้องตรวจสอบว่าได้ผลลัพธ์ตรงตามที่ต้องการหรือไม่ โดยข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้จะมีสองลักษณะก็คือ ข้อผิดพลาดที่เกิดจากการเขียนคำสั่งผิด และข้อผิดพลาดที่เกิดจากการเขียนคำสั่งผิดรูปแบบค่ะ ทุกคนล้วนแต่เคยทำผิดพลาดมาด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ดังนั้น เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตาม อาจจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องก่อนทุกครั้ง เช่น การเขียนโปรแกรมคำสั่ง ควรมีการตรวจสอบความถูกต้องทุกครั้งก่อนนำไปใช้งานจริง เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น ขณะใช้งานโดยข้อผิดพลาดอาจจะมีสองลักษณะก็คือ ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการเขียนคำสั่งผิด และข้อผิดพลาดที่เกิดจากการเขียนคำสั่งผิดรูปแบบค่ะ ความผิดพลาดอาจส่งผลให้งานที่ทำอยู่ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นในการทำงานใดใดๆนะคะ ต้องมีการตรวจสอบทุกครั้งค่ะ หากมีข้อผิดพลาดจะได้แก้ไขค่ะ ก่อนนำไปใช้งานจริงนะคะ ข้อผิดพลาดขณะเขียนโปรแกรมถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญสำหรับการเขียนโปรแกรม เพราะเป็นการตรวจสอบว่าการเขียนโปรแกรมนั้นได้ผลลัพธ์ตามความที่ต้องการของเราไหมหรือไม่ โดยข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเกิดจากการเขียนคำสั่งผิด หรือเกิดจากการเขียนคำสั่งผิดรูปแบบ หากไม่มีการตรวจสอบข้อผิดพลาดก่อน จะส่งผลให้เกิดการเขียนโปรแกรมคำสั่งนั้น ไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ ดังนั้นเพื่อลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น จึงควรตรวจสอบความถูกต้องก่อนทุกครั้งค่ะ ก่อนนำไปใช้งานจริงนะคะ ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ นักเรียนคิดวิเคราะห์ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เมื่อโปรแกรมทำงานพบว่าหุ่นยนต์ไม่สามารถเดินทางไปพบจรวดได้ โดยพิจารณาว่าผิดพลาดที่ตำแหน่งใด แล้วตอบคำถามค่ะ หนึ่งนะคะ เดินไปข้างหน้าครั้งที่หนึ่ง หุ่นยนต์จะอยู่ตำแหน่ง เอ สอง เดินไปข้างหน้าครั้งที่สอง หุ่นยนต์จะอยู่ตำแหน่ง บี สาม หมุนขวา หุ่นยนต์จะหมุนเตรียมลงด้านล่างค่ะ สี่ เดินไปข้างหน้าหุ่นยนต์จะอยู่ตำแหน่ง C หากต้องการให้หุ่นยนต์เดินไปตำแหน่งที่ต้องการควรแก้ไขที่คำสั่งใดนะคะ และแก้อย่างไรอ่ะ คำตอบนะคะก็จะอยู่ในคำสั่งที่สามค่ะ ควรแก้เป็นหมุนซ้าย หุ่นยนต์จะหมุนเตรียมขึ้นด้านบนนะคะ เมื่อแก้คำสั่งแล้วนะคะ ก็ จะเกิดผลลัพธ์ที่ว่าหุ่นยนต์เดินไปข้างหน้าไปพบกับจรวดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการป้อนคำสั่งที่ถูกต้องนะคะทำให้หุ่นยนต์ไปพบกับจรวดได้แล้วค่ะ ค่ะ มาถึงกันอีกอยู่ตัวอย่างหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ผลการทำงานของโปรแกรมแล้วร่วมกันตอบคำถามค่ะ อ่ะ ขั้นคิดวิเคราะห์นะคะ สรุปความรู้ของสเต็ปสอง หากต้องการให้โปรแกรมทำงานไม่ผิดพลาดจะต้องใช้คำสั่งใด ตัวอย่างคำตอบนะคะ ก็จะเมื่อทำงานครั้งที่หนึ่ง ตัวละครจะเดินไปข้างหน้าหันขวา และเดินไปทางข้างหน้าจะทำให้อยู่ในตำแหน่ง เอ สอง เมื่อทำงานครั้งที่สอง ตัวละครจะอยู่ตำแหน่ง บี สาม เมื่อทำงานครั้งที่สาม ตัวละครจะอยู่ตำแหน่ง ซี ดังภาพเลยนะคะ ซี สี่ เมื่อทำงานครั้งที่สี่ ตัวละครจะอยู่ตำแหน่ง ดี ห้า เมื่อทำงานครั้งที่ห้า ตัวละครจะอยู่ตำแหน่ง อี ค่ะ ถ้าต้องการให้โปรแกรมทำงานได้อย่างถูกต้องนะคะ เราจะใช้คำสั่งซ้ำๆอ่ะ จำนวน ห้า ครั้งค่ะ ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch ค่ะ เครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งที่สามารถใช้การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมได้เป็นอย่างดีคือ Scratch ซึ่งสามารถเขียนโปรแกรมบนเว็บไซต์ของ Scratch ได้ หรือลงโปรแกรมไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วเขียนโปรแกรมโดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ประโยชน์ของโปรแกรม Scratch นะคะ ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็รู้จักการแก้ปัญหานะคะอ่าเราจะมาต่อกันที่กิจกรรมที่ สองจุดสี่ ค่ะ การเขียนโปรแกรมให้แมวเดินเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบหก เลยลูก แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ การเฉลยจากกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ลูกเปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เลยค่ะ อ่า นี่นะคะก็จะเป็นคำตอบของ กิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง ค่ะ หุ่นยนต์แมวเดินไปกินปลานะคะ ก็ดูซิ ดูคำตอบของลูกซิคะว่าเขียนเหมือนครูไหม นี่ ดังภาพเลยนะลูก อ่า แล้วก็คำตอบของข้อนี้ หากมีปลาอยู่ช่องที่หนึ่งและช่องที่สี่ นักเรียนจะเขียนโปรแกรมให้แมวเดินไปกินปลาที่ช่องใด เพราะเหตุใด อ่า ครูก็ตอบว่าช่องที่หนึ่ง เพราะมีระยะทางที่ใกล้กว่าช่องที่สี่ค่ะ จึงใช้คำสั่งน้อยกว่า นักเรียนจึงเลือกคำตอบนี้ก็ได้ลูก ต่อมานะคะก็เป็นเฉลยกิจกรรมที่ สองจุดสอง ลูกเปิดหนังสือหน้าที่ สามสิบสอง ค่ะอ่ากิจกรรมที่ สองจุดสอง พาหุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตนะคะลูกอ่าดูนะลูก ดูซิว่าทำเหมือนครูไหมนี่ ภาพของหน้าตาที่ถูกต้องค่ะนี่ เฉลยเฉลยเลยนะลูกนะ ค่ะมาถึงสไลด์หน้าสุดท้ายกันแล้วนะคะลูก นักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนของสัปดาห์ก่อนๆและสัปดาห์นี้นะคะ แล้วในสัปดาห์หน้าเราจะมาพบกันในเรื่องการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงาน ในส่วนของสัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะลูกอ่าอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมแมสใส่แมสด้วยนะลูกนะ แล้วเปิดเทอม ครูก็จะมาเฉลย อีกรอบนึงเฉลยในสมุดแบบฝึกหัดนะคะ ว่าหนูทำกันไปถึงไหนแล้ว อย่าค้างงานนะลูกแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ดาหน้าค่ะ บ๊ายบาย